ลาคูบ่พอ ลิ้นกุนพร้อม
ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารในการถ่ายคลิปเนี่ย ที่ผมพูดออกไปในคลิป ที่เป็นคลิปชายเวียดนามที่ล่าคู่ตะลอนกูลนะครับ ภาษาที่ผมพูดเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาลูนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกภาษาลู แต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าภาษาลู เขาเรียกว่าภาษาดอกไม้ ไอ้ภาษาดอกไม้เนี่ยเขาใช้กันมาเป็นสิบๆ ปีแล้วนะครับพี่ ไม่ใช่เพิ่งมีนะ คือเขามีมานานมากๆ แล้วนะครับ แล้วผมก็หยิบไอ้พวกเนี้ยมาใช้เพื่อเลี่ยงคำพูดที่มันจะผิดกฎชุมชนนะฮะ ผมก็เลยหยิบไอ้ภาษาลูมาเติมมาแทน ไอ้คำที่มันฟังแล้วมันน่าจะผิดกฎชุมชนของ Facebook แล้วก็ TikTok อะไรก็แล้วแต่ครับ คือเดี๋ยวคลิปปลิวฮะ คลิปผมปลิวไปคลิปหนึ่งแล้วนะ ความจริงอ่ะ ผมเคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้ แล้วคลิปปลิวไปคลิปหนึ่ง คลิปนั้นมีคนดูแสนกว่าคนนะครับ น่าเสียดายก็ เนี่ยฮะ ก็เลยพยายามหลีกเลี่ยง ใช้ภาษาลู หรือว่าภาษาดอกไม้ที่หลายๆ คนรู้จักนะครับ แทนคำพูดที่มันจะดูรุนแรงและก็ก้าวร้าวประมาณนั้นนะฮะ ภาษาที่ใช้เนี่ยมันไม่ใช่ภาษาที่มันใหม่นะฮะ ไม่ใช่ภาษาที่ผมคิดขึ้นเองนะครับ มันเป็นภาษาที่มีมานานแล้วนะครับ เป็นภาษาที่แบบนานมากๆอะฮะ เขาเรียกว่าภาษาดอกไม้หรือว่าภาษาลูนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ